ก็การแสดงบาสโลบก็จะเป็นกิจกรรมที่ เรียกว่าจะเหมาะกับ ผู้สูงวัยสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นการแสดงที่ คล้ายๆกับการเต้นแอโรบิกนะคะ แต่ว่า จะช้านิดนึงนะคะ จะมีท่าทางที่อ่อนช้อยนะคะ เป็นการรำที่ตามจังหวะเพลงนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายในส่วนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มนะคะ เป็นการแสดงที่สวยงามมากเลยนะคะ คนรำก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยนะคะ ดูแล้วอ่อนนึกว่าวัย20 ปีนะคะเนี่ย ถ้าไม่บอกอายุนี่ ไม่ถึง30นะคะ
ดูการเต้นครับที่พร้อมเพรียงกันครับซ้อมมา1 ปีเต็มครับ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดพาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยาปีนกับแก่ผู้คนแลเที่ยวตะการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนาลุงแจ้งพ่อขึ้นภูเติมเจ้าตรูรีบออกมาเร่งรถไถฮุบนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า โอ้โอ้โนโอ้โอ้โนโอ้โอ้โนโอ้โนโอ้โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ๊ะโอ๊ะกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินทายนับวันสิกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแหละแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานงอ บ้านของ เฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินชายนับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานงอ บ้านของ เฮา
ก็เสียงมือเลยครับ อันนี้ก็ ยังนะครับยังมีอีกเพลงใช่ไหมครับ
ท่านผู้ฟัง
ต่อไปครับเร็วขึ้นครับจังหวะเร็วขึ้นครับ
นี่คือเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานและเป็นจังหวะที่อยู่ในหัวใจของคนไทยมาตลอดนั่นก็คือจังหวะสามช่านั่นเอง สามช่ามาแล้วครับ สามเอ่ยสามชาก็คือลีลาจังหวะของคนไทย จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ติดใจสามชา เราชาวนาอยู่กับควายอยู่กับควายแล้วก็คือเพลงสามชา ครูสุรพลนั่นนานั่นนาท่านถ่ายทอดเอาไว้ ก็จำมั่มจังเลยน้องเอ๋ยขวัญใจอาชาย วานนี้พบเป็นไงและถูกใจคาราบาวราชา น้ำหมูพงเทพตังเสก็หาเฮเป็นสามชาโคราช พี่เบิร์ดธงชัยคู่กัด คู่กัด very much ถูกใจ ละบักมันก็มีของดีเพลงกลับมาทำไม แม้แต่โฟดีไฟปีเตอร์ไงก็ยังตาแนวตาแนว โอ้สามชามาเต้นกันแบบไทยแลนด์ที่แฟนแฟนไม่เคยจางหายโอ้สามชามาเต้นกันแบบไทยไทยก็เต้นกันไปในหัวใจเดียวกันเพื่อความสัมพันธ์ ด้วยเสียงเพลงสามชา สามเอ่ยสามชาก็คือลีลาจังหวะของคนไทย จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ติดใจสามชา รอบนี้สามชารอบหน้าก็สามชาใครจะว่าบ้าสามชาไม่เป็นไรเพราะมันสนุกกว่าจังหวะไหนสามชาไทยไทยมันเต้นได้ทุกที โอ้สามชามาเต้นกันแบบไทยแลนด์ที่แฟนแฟนไม่เคยจางหายโอ้สามชามาเต้นกันแบบไทยไทยก็เต้นกันไปในหัวใจเดียวกันเพื่อความสัมพันธ์ ด้วยเสียงเพลงสามชา ตามเอ่ยสามชาก็คือลีลาจังหวะของคนไทย จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ติดใจสามชา สามเอ่ยสามชาก็คือลีลาจังหวะของคนไทย จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ จะรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ติดใจสามชา
เพลงที่3ครับ ด้านหลังอยากเต้นได้เต้นเลยนะครับ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงลา มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันมันกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใส ดี
ดูแต่ละคนแล้วเต้นไม่มีเหนื่อยเลยนะคะ ก็เต้นด้วยความสนุกสนานนะคะ
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที
ท่านใดที่รับชมแล้วนะคะถ้าอยาก
หมดเวลา
จะเต้นนะคะของตำบลตะกาดเงาเราก็มี
จำต้องลาน้องพี
อยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ
่
ก็จะมีที่หมู่ 7 บ้านถนนมะกอก 1 กลุ่มนะคะ
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
มีที่หมู่ 8 บ้านคลองกระสังอีก 1 กลุ่มนะคะ และก็มีที่ ท่าใต้นะคะท่าใต้หมู่ 5 นะคะ10 เพลงรวดหรือเปล่าคะเนี่ยโห เต้นไม่มีเหนื่อยกันเลย เก่งกันทุกคนเลยนะคะ เสียงก็มานะคะ เสียง
สร แล้วก็ขอให้ทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงิน คนที่ยังเดินขอให้มีเก่งดีหากใครยังไร้ผู้ติดขัดขอให้ได้พิมพ์บัตรและแจกปาปีนี้ยิ่งคนไหนที่ไม่ซื้อเทปดี คนไหนที่ไม่ซื้อเทปดีโชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ อย่าลืมทำดีกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ทำดีกันนะครับ
ค่ะและที่จบไปนั้นนะคะก็เป็นการเต้นบาสโลบนะคะ
จัดไป4เพลงรวดครับ
ของกลุ่มสตรีตำบลตะกาด